เออตะกอเลยมันสิกอเลยมัน
ครองแชมป์หัวใจเจ้าอายแพ้เขาอายแพ้เขา สู้เขาบ่ได้อีหลี ตกรอบแรกศึกชิงแชมป์
ตั้งเวลาจักชั่วโมง มันจังหมุนทีหนึ่ง
อันนี้ผมใส่สามชั่วโมงกันสองชั่วโมงประมาณเร็วเกินไป
เออสามชั่วโมงจังกลับทีหนึ่ง
สามชั่วโมงกับเจนหนึ่ง
สองอัน อันนี้สองอันบัดนี้
อันนี้สองอันเลยนี่
อืม
อันนี้เจ้าไทยบังอันหนึ่ง
อัตโนมัตินี่อันเท่าไหร่
อันนี้นี่มันมีตั้งแต่พันแปดเก้าสิบแล้วก็พันเก้าเออพันเก้าเก้าสิบ
มันต่างกันยังไงคือเกินกัน
ฮะ
มันคือเกินกันราคา
ต่างกันตัวควบคุมมัน ตัวควบคุมมันจะมี เอ ที ซี หนึ่งพันแล้วก็ X เอ็กซ์ เอ็ม
อืม
X H คนเล่นเขารู้อยู่พวกนี้
อันนี้มัน ได้เอ็กเมื่อแล้วเนี่ย
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นเลย
อยู่อันดับสุดท้าย ตกรอบแรกจากหัวใจ
โอ้ไก่ออกได้ไหม เปลี่ยนตัวตัวปั๊ม
เห็นแล้วขึ้นในไทยไปเป็นเกียร์ก่อนเลย เป็นตัวตาลสิครับ
เออเป็นตัวละ
ตัวนั้นลอยฟ้องตัว
อันนี้ยังที่หลายสั่นแต่
ขนาดลอยฟ้องเลย
ร้อยฟอง รู้ว่าพอไก่ไข่ขายเนี่ยปะ ขายไข่ไหม
พออยู่พออยู่
เออขายไข่ยังสบาย
กับตัวที่จะวันง่ายๆเนี่ยตัวเนี่ยไกลๆเด่นไกลๆหน่อยเด้รถเมฆอะ
เตี้ย ที่ว่า ได้มาจากเพาะได้มั้เนี่ย
งาน
สับกล้วยให้กินนะครับ ไก่ไก่ผุดสวยงาม อาหาร หมดแล้วแตงกล้วย กล้วยกินดีกว่าข้าวเปียกลำ เอ้า ไก่ยังวะมันเป็นสิ เออ ได้แบบ คุณ มีแต่คน